หมดช่วงเวลาแห่งความสุข เพราะวันนี้เราจะต้อนรับเดือนนี้ด้วยความรักกันดีกว่า เราจะมาสอนคุณว่าจะประดิษฐ์ของยังไงให้คนรักของคุณหัวใจละลาย อย่างแรกเลยเราจะนำลูกโป่งแล้วก็ใส่ลุงมา ยัดใส่ลุงเข้าไปในลูกโป่ง ทีนี้ก็ใช้ลูกโป่งอันเล็กๆแล้วก็ที่ปั๊ม จากนั้นสอดลูกโป่งเล็กๆเข้าไปแล้วก็ปั๊ม ทีนี้ก็มัดลูกโป่งเลย แล้วเราก็จะเป่าลูกโป่งอันใหญ่ จากนั้นเราจะติดลูกโป่งไว้ข้างบนประตู ติดหมุดไว้ที่ประตูเลย แค่นี้เราก็แค่รอให้คนรักของเราเข้ามาที่บ้าน แล้วเราก็จะได้เซอร์ไพรส์แบบสุดๆ เย้ <laughs> Happy วันวาเลนไทน์นะคะที่รัก หากที่บ้านของคุณมีหิมะตกเยอะๆแล้วก็ เราจะเอากล้องออกมาแล้วก็ใส่รองเท้าบูทแบบนี้ ทีนี้เราจะทำเป็นรูปหัวใจเลย เอาละทำรูปหัวใจ2อัน เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปเลย หากคุณไม่มีหิมะแล้วก็ ใช้ดินแทนก็สวยเหมือนกันนะ หรือทรายก็ได้ถ้าคุณอยู่ที่ทะเล ทีนี้นำกาวร้อนแล้วก็กระดาษฟอยล์มา ทีนี้เราจะหยอดกาวร้อนให้เป็นรูปหัวใจ แล้วค่อยๆหยอดข้างในให้เต็มพอกาวแห้งแล้ว เราก็จะค่อยๆเอาออกจากฟอยล์ เราจะใช้สีขาวแล้วก็สีแดง ทีนี้เราจะตัดให้เป็นรูปแบบนี้โดยใช้มีดคัตเตอร์ แล้วใช้ที่เจาะรูเจาะลงไป จากนั้นนำกุญแจ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไกลขนาดไหน แต่หัวใจอีกครึ่งหนึ่งก็ยังเป็นของเธอ ไอเดียต่อไปเลยเราจะใช้กระดาษโน้ต จากนั้นก็ดินสอ ขีดเส้นตรงแบบนี้ ขีดไปเรื่อยๆจนเป็นบรรทัด นำมีดคัตเตอร์มา แล้วก็ตัดตามเส้น ทีนี้นำกระดาษสีมา เราจะใช้3สี จากนั้นก็ตัดเป็นเส้นแบบนี้ แล้วเราก็จะมาทำอะไรเอ่ย เราจะมาสานให้เป็นรูปหัวใจ แค่นี้เราก็จะเติมคำว่า Happy วันวาเลนไทน์ทีนี้เราก็ได้การ์ดแสนสวยแบบนี้มาแล้ว สำหรับไอเดียนี้เราจะใช้กล่องเล็กๆ จากนั้นห่อกล่องด้วยกระดาษห่อของขวัญ แล้วนำแถบกระดาษแบบนี้มา แล้วเลือกรูปภาพที่คุณชอบมากที่สุดปริ้นออกมา ทีนี้เราจะพับแบบนี้ แล้วเราก็จะติดกาว จากนั้นก็ติดไว้ลงไปในกล่อง จากนั้นทำที่ดึงด้วยกระดาษโฟม ติดลงไป พอเราดึงขึ้นมาภาพความทรงจำแล้วก็รูปภาพสวยๆของเราก็จะออกมาจากกล่อง นี่แหละกล่องแห่งความรัก ต่อไปเราจะใช้น้ำตาล <laughs> ถ้าความรักของใครยังหวานไม่พอใส่น้ำตาลเพิ่มลงไปอีกก็ได้ ทีนี้เราจะผสมน้ำแล้วก็สีผสมอาหาร จากนั้นก็นำพิมพ์รูปหัวใจมา แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลลงไป แล้วกด ทีนี้เราจะตั้งเวลา1 ชั่วโมงครึ่งรอให้น้ำตาลแข็ง แล้วเอาออกมา ทีนี้เราก็จะได้น้ำตาลสุดโรแมนติกแล้วล่ะ คุณสามารถดื่มชาพร้อมกับน้ำตาลแห่งความรักได้ ทีนี้นำกระดาษฟิลเตอร์มา แล้วเราจะเย็บด้วยด้ายที่เป็นสี จากนั้นเย็บให้เป็นครึ่งหัวใจแบบนี้ก่อน แล้วก็ใส่ชาลงไป จากนั้นก็เย็บต่อลงไปอีก แล้วเราก็จะตัดออกด้วยกรรไกร ทีนี้เราจะติดรูปหัวใจที่ทำจากกระดาษ แค่นี้เราก็ได้ถุงชารูปหัวใจที่เข้ากับวันวาเลนไทน์สุดๆ ได้เวลาดื่มชาแล้วนะคู่รัก ทีนี้นำมาร์ชเมลโล่แล้วก็ไม้จิ้มที่มีรูปหัวใจ จากนั้นจิ้มลงไป แล้วเราจะนำช็อกโกแลตมาละลายให้เป็นช็อกโกแลตเหลว จากนั้นก็นำ sprinkles จุ่มมาร์ชเมลโล่ลงไปในช็อกโกแลตเหลว แล้วก็โรยด้วย sprinkle เลย จากนั้นก็วางไว้บนเขียงหรือว่าจานไม้ แล้วก็เสิร์ฟแบบนี้ได้เลย และสุดยอดเคล็ดลับที่คุณสามารถประหยัดเงินแล้วก็ไม่ใช้ต้นทุนสูง เราจะใช้เข็มแล้วก็กล้วย จากนั้นก็เพิ่มด้วยหัวใจเพื่อตกแต่งให้สวยงาม ทีนี้เราก็จะได้กล้วยที่สามารถส่งข้อความได้แล้ว เราจะนำกล้วยใส่ลงไปในกล่องข้าว เมื่อแฟนของคุณเปิดออกมา ก็จะเจอข้อความน่ารักน่ารักแบบนี้ และทีนี้เราจะนำหินที่มีพื้นผิวเรียบ จากนั้นก็ลวดสี เราจะย้อมสีของหินด้วยสีชมพูอ่อน จากนั้นเราจะดัดลวดให้เป็นรูปหัวใจโดยใช้ครีม จากนั้นเราจะติดลวดลงไปด้วยกาวร้อน แล้วก็ติดทับลงไปด้วยปอมปอม ทำแบบนี้อีกหลายๆอัน คุณก็จะมีที่วางรูปที่เก๋ไม่เหมือนใครอีกด้วย ลองไปทำดูนะ และเราจะมาดูไอเดียสุดวินเทจที่เขาใช้กันมานานนับร้อยปี ทีนี้นำกระดาษแล้วก็จูบ แล้วก็ตัดออก ทีนี้เราจะนำขวดโหล แล้วก็โอริโอ มาร์ชเมลโล่ใส่ลงไป แล้วเราก็จะใส่ kiss kiss ขวดโหลของเราจะเต็มไปด้วยความรักแล้วก็จูบอันแสนหวาน ต่อไปเราจะนำกระดาษแล้วก็พับครึ่งแบบนี้ ทีนี้เราจะระบายสีน้ำลงไป ทีนี้นำภาพที่คุณชอบมา แล้วเราก็จะตัดกระดาษให้เป็นแบบนี้ แล้วก็นำแผ่นพลาสติกใสติดกันด้วยกาว จากนั้นเราจะเขียนคำว่า love ลงไป แล้วเราจะติดที่ขอบด้วยเทปสองหน้า จากนั้นเราจะตกแต่งด้วยเพชรปลอม แล้วก็ซีเควนซ์ ทีนี้เราจะติดกรอบลงไป แล้วเราก็จะได้อะไรเอ่ย การ์ดที่เป็นสามมิติที่คุณสามารถเลื่อนซีเควนซ์ให้เห็นความรักของคู่ของคุณได้ และไอเดียสุดน่ารักอันต่อไปคุณจะต้องใช้จานกระดาษแบบนี้ ตัดตรงกลางออก แล้วก็นำกระดาษสีแดงนะ เราจะตัดเป็นรูปหัวใจ แล้วก็ใช้กระดาษสีอื่นๆมา เราจะติดกาวร้อนลงไป แล้วก็ติดหัวใจเข้าไปเลย ติดให้เรียงกันเป็นวงกลมแบบนี้ แล้วก็นำริบบิ้น จากนั้นเราก็จะทำเป็นที่คล้อง โดยการติดกาวร้อนลงไป แล้วทุกคนก็จะรู้ว่าความรักน่ามีอยู่ทุกที่ ต่อไปกันเลยนะจ๊ะทุกคน เราจะใช้ไพ่เจาะรูให้เป็นสองรูแบบนี้ แล้วก็ใช้ห่วงสอดเข้าไป แล้วเราก็จะปริ้นตัวเลข 20 จากนั้นก็ปริ้นคำว่าทำไมเราถึงรักคนคนนี้ จากนั้นก็ติดลงไปเลย ทำเป็นหนังสือแบบนี้ จากนั้นก็ให้คนที่คุณรักได้เลย แบบนี้เขาจะต้องประทับใจแน่ๆเลย สวยจริงๆเลยนะ แล้วเราก็จะเอาข้อความดีๆ ใส่ลงไปในกระดาษ จากนั้นก็ขวดโหลเล็กๆ ม้วนแบบนี้ แล้วก็พันด้วยลวด แล้วก็ติดด้วยเพชรปลอมรูปหัวใจ สอดเข้าไปในขวดโหลอันเล็กๆ ปิดฝาโดยให้ลวดออกมาอยู่ข้างนอกนิดนึง แล้วเราก็จะได้จดหมายแห่งความรักที่คุณสามารถโยนลงทะเลได้ คุณชอบไอเดียสุดสร้างสรรค์ต้อนรับวันวาเลนไทน์ของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งช่องของเรา คุณจะได้ไม่พลาดไอเดียสุดหวานแบบนี้จาก troom troom Select